ขอนำพรจากพระพุทธองค์สามประการมามอบให้พวกเรา หนึ่งทำตัวง่ายๆ สองทำใจร่มๆ สามมองโลกกลมๆว่ามีแต่ธรรมะ ทำตัวง่ายๆคือ ให้หัดทำตนเป็นบุคคลไม่สำคัญของโลก อย่ายึดติดถือมั่นในหัวโขนบรรดาเมที่เราสวมอยู่ ถ้าเราอยากใช้ชีวิตให้มีความสุขนะโยมนะ อย่าไปเรื่องมาก ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าอย่าเยอะ รู้จักไหมเยอะ โดยเฉพาะพวกเราเนี่ยเนี่ยมนุษย์ป้าทั้งหลายนี่ดูสิเนี่ย ชอบเยอะ นะ ไปรอคิวกินก๋วยเตี๋ยวก็บ่น ไปรอเข้าห้องน้ำก็บ่น รอแจกปฏิทินก็บ่น กลับบ้านเจอสามีก็บ่น โลกนี้ไม่มีอะไรดีสักอย่างนะ คนเยอะในโลกนี้ไม่มีอะไรดีสักอย่าง เพราะฉะนั้นทำตัวง่ายๆ ความเรียบง่ายมันเป็นพี่น้องกับความสุขนะ อยู่ง่าย กินง่าย ใช้ชีวิตง่ายๆ อย่าเรื่องมาก นี่ ถ้าอย่างนี้ชีวิตโยมจะเบา ชีวิตโยมจะสบาย อย่าไปยึดติดถือมั่นในหัวโขนบรรดาเมนะ ปีก่อนสมัยถนนที่นี่ยังไม่ดีเนี่ยนะ มันเป็นถนน ถนนทางเกวียนนะโยม มันเป็นทางเกวียน แล้วมันลมยังกับทางไปดาวอังคารนี่โยม นะ ถนนไปดาวอังคารยังไงอย่างนั้นเลย พระอาจารย์ก็รีบจะเดินทางไปสนามบิน รถไปติดโยม ติดลม เอารถไถมาลาก รถไถติดอีกคันหนึ่ง ทีนี้พระอาจารย์ก็ต้องไปสนามบินเพราะจะไปเทศที่ศูนย์สิริกิติ์ใช่ไหม สุดท้ายมีรถ รถขนลำไยโยม รถคันนี้เขาขนทั้งลำไยแล้วก็บรรทุกหมูไปขายเลยนะ เหม็นขี้หมูมากเลย วิ่งขนลำไยปุเลงปุเลงมาพระอาจารย์โยมโยมโยมเขาไปด้วย อาจารย์ก็เลยขึ้นรถขนลำไยแล้วมือน่ะจับประตูไว้มันจะพวกออกไปได้ทุกเมื่อ สภาพมันขนาดนั้นนะโยมนะ กระจกก็ไม่มี ข้างหลังก็มีลำไยแล้วก็มีกลิ่นขี้หมูอบอวนไปหมด โอ้โหเราก็นั่งสิโยมดูสภาพอาตมาที่ปุเลงปุเลงปุเลงออกไป ออกไปจนถึงสี่แยกแม่กรนะ จะเข้าเมือง รถไปติดไฟแดง สักพักหนึ่งก็มีรถมาจอดเทียบใกล้ๆเป็นรถเบนซ์ของคุณนายคนหนึ่ง ท่านเลื่อนกระจกลง อ๋อ นั่นใช่ท่านวอไหม ใช่โยม แล้วท่านมานั่งอย่างนี้ได้ยังไง โอ้ย หัวใจโยมจะวาย นั่งเข้าไปได้ยังไง มามาขึ้นรถโยม นั่นท่านจะนั่งไปไหน อุ้ย เอากระจกขึ้นแล้วเหม็นขี้หมู อาจารย์นั่งอยู่ในนั้นถามว่าเหม็นไหม อาจารย์บอกโยมแม่ไม่ต้องห่วงแม่อาตมานั่งได้สบายมาอีกนิดเดียวก็จะถึงสนามบินละและที่สำคัญนะไม่ต้องทุกข์แทนอาตมาเพราะอาตมาเอาก้นนั่งไม่ได้เอาหน้านั่ง เห็นไหม เราต้องวางหัวโขนนะเมื่อถึงบางครั้งบางคราวบางจังหวะเวลาของชีวิต เราต้องรู้จักถือต้องรู้จักปล่อย นะ เมื่อถึงเวลาถือก็ต้องถือ เมื่อถึงเวลาปล่อยก็ต้องปล่อยอย่าไปถือมันทุกที่ทุกทางมันจะทำให้เรากลายเป็นคนเยอะเยอะซึ่งเรื่องมาก อย่างเมื่อวันก่อนวันที่ยี่สิบหกฝรั่งมาจากเยอรมันสองคนโอ้โหตัวสูงสามเมตรนะโยม พอมาถึงปุ๊บก็ถ่ายรูปกับอาตมาอาตมาอาตมานี่แค่เอวเขาเท่านั้นน่ะ อ่าเขาเนื่องจากเขาสูงมากเขาเลยเอามือมาวางหัวอาตมา โอ้นักท่องเที่ยวไทยเป็นหมื่นคนช็อกโอ้เอามือเปลี่ยนหน้าอกตายตายแล้วโยมโยม เห็นไหมอาตมาบอกโยมพ่อโยมพ่ออย่าว่าเขาอย่าเราอย่าไปถือคนที่ไม่รู้ เห็นไหมแต่ถ้าเราถือนี่เราโกรธเขาไหม เราก็โกรธเขาเลยไปว่าเขาเขาไม่รู้ แต่เขาเลยเอามือมาวางบนหัวอาตมา เสร็จแล้วก็ shake hand พอสามี shake hand ปุ๊บภรรยาปรีเข้ามามับ ตายแล้ว อาตมาเอามือหลบเกือบไม่ทันโยมเห็นไหม แต่อาตมาไม่โกรธสักคนเพราะอาตมาไม่ถือ เนี่ยเป็นคนไม่เยอะ เนี่ยฉะนั้นปีใหม่นี้อยากใช้ชีวิตให้มีความสุขนะโยมนะ นะทำตัวง่ายๆอย่างนี้ถึงเวลาใช้หัวโขนก็ใช้ไม่ถึงเวลาใช้ก็วางทำตัวง่ายๆอย่าไปเรื่องมาก พรประการที่สองทำใจร่มๆทำใจร่มๆเราอยู่ในร่มไผ่อย่างนี้เราเย็นไหม สบายจิตสบายใจไหม สบายมากเลยเห็นไหม ทำใจร่มๆก็หมายความว่า ถ้าเราเป็นคนใจเย็น เราจะเป็นคนที่ สุขง่าย และทุกข์ยาก ส่วนคนใจร้อนเป็นคนที่ ทุกข์ง่าย สุขยากไปอยู่ที่ไหนก็ใจร้อน นะแล้วก็คน อย่างนี้เป็นคนชอบติฉินนินทาคิดก็ลบพูดก็ลบทำก็ลบ มันลบกับทุกสิ่งทุกอย่างลบกับทุกคน และไปยืนอยู่ใกล้ๆใครคนคิดลบพูดลบทำลบก็จะหาพวกนะเช่นมานั่งตรงนี้เธอว่าไหม เนี่ยคนเยอะอย่างเงี้ย อาหารก็ไม่พอห้องน้ำก็น้ำก็ไหลนิดเดียว รู้อย่างนี้นะฉันไม่มาหรอกแกว่าไงนะ ยายคนนี้ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะการถ่ายรูปทิวลิปอยู่ สวยมากพอยายนี่ปล่อยพลังลบเสร็จปั๊บอืมเมื่อเช้าฉันก็เจอ รอเข้าห้องน้ำคนเป็นแสน เป็นไงล่ะสองคนเสียไหมเสียปั๊บคนข้างๆได้ยินปั๊บกำลังซึ้งกับอุโมงค์ดอกไม้มงคลอยู่ดีๆ อืมฉันก็อีกคนหนึ่ง ไปเข้าห้องน้ำต้องให้เพื่อนเฝ้าหน้าห้อง ยังทำธุระไม่เสร็จเลยเพื่อนถูกผลักโค้งเข้ามาโอ้ยหัวใจจะวาย ทั้งทั้งที่เขาเก็บไว้ตลอดภาคเช้าไม่พูดเลย เจอคนคิดลบพูดลบทำลบมาชวนพูดเท่านั้นแหละสามคนนี้เป็นไง ลบพอลบมากๆอยู่ที่ไหนรั่ว รั่ว เนี่ยเห็นไหม อยู่ข้างในนะถ้ามันไม่หลุดออกมา คนก็ยังไม่รู้ว่าข้างในเราดีไม่ดีใช่ไหมพอพูดออกมาปั๊บคนเลยรู้เลยว่าคนเลยรู้เลยว่าเราเนี่ยโง่ เห็นไหมฉะนั้นทำใจร่มๆก็คือ อยู่ห่างๆคนคิดลบพูดลบทำลบ เพราะคิดลบพูดลบทำลบชีวิตติดลบ โยมไปอยู่ที่ไหนโยมจะไม่มีความสุขเลยนะ คนที่ทำอะไรลบๆเนี่ยชีวิตมันจะไม่ร่มเลยมีแต่ทุกข์เหมือนยืนอยู่กลางแดดเปรี้ยงเปรี้ยง อย่างโยมคนหนึ่งเอา ส้มตำมาถวายพระอาจารย์เธอเป็นคนคิดลบพูดลบทำลบเอามาประเคน พระอาจารย์ ส้มตำนี่นะจะบอกให้ โยมรู้ร้านอร่อยมันอยู่ที่ไหน แต่เสียดายวันนี้นะไปจองคิวแล้วมันเยอะไปเลยไปเอาร้านข้างๆมา ก็พระอาจารย์ก็ฉันไปก่อน เราคิดในใจว่าไม่อร่อยแล้วเอามาทำไม เห็นไหมเนี่ย คนคิดลบพูดลบทำลบนะ เขามักจะคิดว่าความสุขอยู่ข้างหน้าเสมอไปอ่ะ ใช่ไหม ของที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ของดีที่สุดหรอกเขามักจะคิดว่าของดีที่สุดคืออยู่ข้างหน้า คนเหล่านี้ทำตัวเหมือนนักฟุตบอล นักฟุตบอลนี่บางทีก็ประหลาดนะ มองในมุมธรรมะนะมุมอื่นเราไม่ว่ากันอันนี้อยากจะมองชวนมองมุมธรรมะ นักฟุตบอลเนี่ยพอลงสนามปุ๊บต้องวิ่งหาลูกฟุตบอลใช่ไหม วิ่งไล่กันทั้งสนามตลอดเก้าสิบนาทีใช่ไหม แต่ประหลาดมากพอลูกบอลมาถึงเท้าปุ๊บเตะเปรี้ยงเลย ใช่ไหมมันอยากได้ฟุตบอลไม่ใช่เหรอพอลูกเข้าเท้าปุ๊บทำไมมันไม่ครองนานๆมันเตะทันที เห็นหรือยัง คนบางคนทำตัวเหมือนนักฟุตบอล ลูกฟุตบอลเข้าเท้าเตะเปรี้ยงเข้าเท้าเตะเปรี้ยง ก็หมายความว่าความสุขมาหาตัวเองแล้วแต่ไม่รู้จักรับความสุขพอความสุขมาใกล้ๆก็เตะความสุขทิ้ง อย่างเรามาทำบุญปีใหม่อย่างเงี้ย ถ้าเรามองอะไรในเชิงบวกโยมจะมีความสุขมาก นะมีความสุขมากเช่นดอกไม้โอ้โหทำไมทำไมสวยอย่างนี้มาที่นี่เหมือนสวรรค์เลยโอ้โหเนี่ยคนใจร่มๆเห็นไหม อ่าแต่คนคิดลบพูดลบทำลบก็บอกทำไมคนมันมาเยอะอ่ะ ทำไมคนมาเยอะอย่างนี้ นี่อากาศแทบจะไม่มีหายใจเลยนะเนี่ย รู้งี้นะฉันกลับละนะพออยากจะกลับปุ๊บโทรหาเพื่อนแกแกอยู่ไหนเนี่ยฉันอยู่โซนนี้ฉันจะกลับแล้วนะ แกไม่กลับก็ช่างแกเถอะนะเพื่อนกำลังถ่ายดอกทิวลิป ต้องกลับกับแกด้วย พอกลับไปแล้วไปไหนก็ออกไปข้างนอก ไม่มีที่กินไม่มีที่เที่ยวรถติดไปติดแงกอยู่ข้างนอกอีกสองชั่วโมงสมน้ำหน้า เห็นไหมเนี่ยคนใจร้อนนะโยมนะโกรธง่ายหงุดหงิดง่ายฉุนเฉียวง่ายทำให้ทุกข์ง่าย ฉะนั้นปีใหม่ทำใจร่มๆอย่าไปโกรธง่ายอย่าไปหงุดหงิดง่ายอย่าไปฉุนเฉียวง่ายอย่าไปมองอะไรในแง่ลบ มองอะไรให้หาแต่แง่ดีแง่งามจำไว้นะ ครูบาอาจารย์ของเราอ่ะท่านเตือนไว้ว่าไง ท่านบอกว่า จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง อ่ะต่อไปประการที่สาม มองโลกกลมๆมันมีแต่ธรรมะ มองโลกกลมๆมันมีแต่ธรรมะถ้าเรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอุปกรณ์สอนธรรมเราจะมีความสุขมากอยู่ มองทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นอุปกรณ์สอนธรรมเราให้หมดเลย สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอ สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นเป็นครูให้เราได้เสมอ ความทุกข์เกิดขึ้นมาเราต้องเอาปัญญาจากความทุกข์ให้ได้ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า จงเฉลียวฉลาดจากความผิดพลาด นะโยมนะ จงเติบโตจากความผิดพลาดจงเฉลียวฉลาดจากความทุกข์ มองทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเป็นครูสอนธรรมะของเรา พระอาจารย์พูดอีกอย่างหนึ่งว่า หาก มองทุกอย่างเป็นครูเธอจะมีชีวิตอยู่อย่างแสนรื่นรม มองได้ไหม เมื่อวานเนี่ยมีคุณยายมาเข้าคิวรออย่างเงี้ยแถวมันก็ยาวไปมากเลยเมื่อวานอ่ะคนมาเป็นแสนเมื่อวานนะวันนี้ก็เป็นแสนเหมือนกันรถติดไปจนถึงในเมืองนะตอนนี้ แล้วยายก็ยืนนานมากคิวก็ไม่ถึงสักทีคุณยายก็พยายามโบกมือ ให้พระอาจารย์เห็น พระอาจารย์ก็มองไปก็เห็นอยู่ว่าแกพยายามโบกมืออย่างอย่างอย่าง พอพระอาจารย์ไม่เรียกสักทีก็ก็กดไลค์ เจ็ดสิบห้าแล้วนะ สร้างความสนใจตลอด แล้วใครมายืนใกล้ๆแกแกก็เอาปฏิทินเคาะหัวเคาะแทนพระอาจารย์นะโยม นะคิวไม่ถึงสักทียายเคาะให้ก็ได้เคาะเคาะเคาะแล้วคนข้างๆก็มองด้วยความประหลาดนะ เขามองว่ายายนี่ใครอ่ะ คุณยายก็ไม่สนยายมีความสุขมาก พอคิวมาถึงเท่านั้นสิ่งแรกที่ยายทำไม่เอาปฏิทินจากพระอาจารย์สิ่งแรกที่ทำขอ ขอเคลมก่อน พระอาจารย์ ทำไม ทำไมให้ยายคอยขนาดนี้ ยายเนี่ยนะ มาจากอีสาน ทำไมให้ยายคอยนานขนาดนี้ พระอาจารย์ก็เลยบอกยายมาจากไหนนะ อีสานยายรู้ไหม คนข้างๆยายเมื่อกี้มาจากลอสแอนเจลิส ยายจ่อยไปเลย เห็นไหม ยังไม่จบนะบนต่อแล้วรู้ไหม ยายเจ็ดสิบห้าแล้ว ยืนนี่นะปวดขาหมดเลยในเนี่ยรู้ไหมเนี่ยขายายเนี่ย มันเป็นขาเสริมเหล็ก มันเป็นกระดูกยืนนานๆอย่างเงี้ยหมอเขาห้าม อาจารย์รู้ไหม นี่นี่โลกผ้าให้ดูเลยเนี่ย <laughs> ขาวัยรุ่นว่าไปอย่าง <laughs> หน้ายับยังกับแบงค์ยี่สิบที่ใช้มาสิบปี อยู่ยี่ ถามว่าจะเลิกขายให้ดูใครอยากดูของยาย แล้วก็บ่นกระปอดกระแปบเนี่ยไม่ยืนต้องกินยาแก้ปวดรู้ไหมปวดขาแล้วหลังนี่ก็ปวดอีก พระอาจารย์มองทุกอย่างเป็นธรรมะ ขอมอบพรสามประการนี้ เป็นพรปีใหม่ให้แก่พวกเรา นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อจะได้มีความสวัสดีมีชัย โดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคน Happy New Year to you เทิน